จะเก็บเอารอยยิ้ม เก็บใส่กุญแจไว้ ใส่กล่องข้างในใจ เก็บไว้ให้นานเท่านาน จะเก็บเอาดอกไม้ ที่เธอได้ให้กัน ใส่กรอบเก็บมันไว้ เก็บไว้ในใจเรื่อยไป อยากให้เธอได้ทำเหมือนกัน เก็บทุกวันที่ดีเอาไว้ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราต้องห่างจากกันไป ก็รู้ว่าใจ ของเรายังคงใกล้กัน ถึงแม้จะไกลเกินมองด้วยตา ขอสัญญาต่อกัน จะพบเธอ ในความฝันทุกคืน จะเก็บเวลานี้ ที่เราได้มีกัน ใส่ขวดเก็บมันไว้เก็บไว้ตอนเธอต้องไป เก็บเพื่อไว้วันหลัง วันใดที่เหงาใจ เปิดกล่องที่เก็บไว้ เอารอยยิ้มเธอขึ้นมา อยากให้เธอได้ทำเหมือนกัน เก็บทุกวันที่ดีเอาไว้ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราต้องห่างจากกันไป ก็รู้ว่าใจ ของเรายังคงใกล้กัน ถึงแม้จะไกลเกินมองด้วยตา ขอสัญญาต่อกัน จะพบเธอ ในความฝันทุกคื น ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราต้องห่างจากกันไป ก็รู้ว่าใจ ของเรายังคงใกล้กัน ถึงแม้จะไกลเกินมองด้วยตา ขอสัญญาต่อกัน จะพบเธอ ในความฝันทุกคืน
อ่า พี่ผมขอให้พี่โชคดีนะครับสำหรับพี่มสามขอให้พี่เจอที่เรียนที่พี่ต้องการที่พี่อยากไป ขอให้พี่โชคดีนะครับ หลังจากจบไปอย่าลืมกลับมาหาน้องบ่อยๆนะครับ
ก็ขอให้พี่มีที่เรียนดีๆนะครับ ก็โชคดีนะครับ แล้วแล้วก็ ขอให้ได้เรียนดีๆทุกคนนะครับ
ขอให้พี่ที่เรียนจบ โชคดีทุกคนนะครับ ขอให้พี่ หาหาที่เรียนที่ดีๆกันทุกคนนะครับ
ขอให้พี่มสามไปเจอโรงเรียนดีๆ และสังคมดี
ขอให้พี่มสามไปเรียนที่ที่เหมาะสม
ขอให้พี่มสามทุกคนโชคดีนะ
ขอให้พี่ๆมสามทุกคนโชคดีกับรั้วสถาบันใหม่นะคะ
ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้สอบเข้าโรงเรียนที่อยากเข้าค่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนสนุกกับสังคมใหม่ๆนะคะ
ขอให้พี่ทุกคนโชคดีกับโรงเรียนใหม่นะคะ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆกับโรงเรียนใหม่ๆ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขกับสังคมใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย
ครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอวยพรนะสำหรับพี่มสามที่ จะจบนะครับ ก็ผมอยากจะอวยพรว่า ขอให้พี่ๆเนี่ยจบไปเนี่ยได้ที่เรียนดีนะครับ แล้วก็ขอให้แบบเจอสิ่งดีๆนะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้อ่าตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็เจอเพื่อนดีแล้วก็เจออะไรดีนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากม สอง ค่ะ วันนี้จะมาอวยพรให้พี่ๆม สาม ค่ะ ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขแล้วก็ขอให้เข้าโรงเรียนที่อยากเข้าค่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคน ได้เข้าโรงเรียนที่อยากเข้าแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับเพื่อน ระดับชั้นต่อไป